มาถางป่าเห็ดหัวพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
บ่าวแม่นถางป่า
ทางป่าก็เท่าแม่พี่น้องเหมือน ทางป่าไว้เห็ดเป็นหนทาง เพื่อสิละคู่
สิเห็ดหัวบ่ฮัม
แม่นเห็ดหัว
สิเห็ดหัวอ้อมหน้าเพิ่น
อ้อมหน้าคู่
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ดิ แดดอะเลียรอ
ตอนนี้อยู่แค่หวย ลุ่มสุดเลย
อย่าลุ่มสุดแดนหวยเลย นะลูก ให้มันแปลน
ทางเป็นทางบ่อนสีพังลัก
อ่ะสร้างบ่แม่นจ้าบ่แม่นขยันนะลิพี่น้องเอ้ยแดดก็บ่เศร้า
โอ้
เดี๋ยวนี้ยังประกาศหาลูกไผ่ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย
กาไปเกี่ยวข้าวผมว่า
<laughs> ประกาศจะเกี่ยวเขายังบ่มีไผติดต่อมาเลยพี่น้องเอ้ย ต้องใช้ลูกชายขี้ไล่
ไม่ยุ่งเหมือนกัน
ลูกชายขี้ไล่บ่มีไผติดต่อมาเลย ประกาศจะเกี่ยวเขาบ่ได้4-5 เดือนแล้วยังบ่มีไผติดต่อมา ยันแห้วอยู่บ่แม่นซะนี่
เขาข้างบ้าน
ยันเขาข้างบ้านยังบ่ได้คู่ข้องอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งคักแล้ว
ทางไปนี่เลยวะ ทางเล่น ทางเขาจะหยาง
ทางหลังเจ้านี่ก็ทางให้มันเป็นแนวไป
นะ แต่หมดเนี้ย ตอนแรกนะพังรักบ่
พังรัก ทำกับแม่พังรัก
ได้ไหมได้หรือเปล่า
ซึ่งตัดออกมันบ่งามในตาหูในตา มันเป็นบ่เป็นหลอมพันลง
ผ้าจะเข้า
ผ้ากับผ้า
ผ้าแก้วว่อง
ผ้ายิ้ม ผ้าหัวผ้าเขียวว่อง
ผ้าอารมณ์ดี
<laughs> ผ้าอารมณ์ดีบ่แม่นเนาะผ้าบานบ่แม่นพันบักกี้หินบ่จักมันจังบานแท้
บ่ได้
แต่ว่ายิ้มตลอดผ้าก็ดิ พันไม้ก็น้อยๆ2 บาท 3 บาทยังบ่อยากขาด ในลูกชายขยันสับนี่ยังบ่มีผู้ติดต่อลูกไผ่พี่น้องเอ้ย สวยติดต่อให้เด้อพี่น้องเด้อ FC ทุกท่าน
นี่มาทำได้อีกแล้ว
บ่แม่นพันอยากได้ชนะ
เอาติดต่อกับยายยังมาทันจะได้
<laughs> บ่แม่นว่าพาติดต่อกะยาบ่แม่นวะ <laughs> ท่านอยากได้เออท่าน แต่เพิ่นสิคล้องนำบ่จ้าสารเพิ่นสิคล้องโสดบ่จักแหละ ดีคือกันแม่จึงบ่มีเงินแต่งให้
ของสุด จักเลยเนาะ นั่นแค่นี้มันบางเนาะ
วางทึ่งบ่ได้เนื้อตึบเอง ไต่พายเขาเจ้าผู้
อะไร หายพวก
เออไต่พายเขาเจ้าผู้ อันนี้ก็ยังแต่ก็ไผ่เท่านั้นแหละแมลง มาจูดก็พอ
จูดรู้แหละ
คันสิจูดตอนเมื่อพยานมันอ่ะ
ล่างไม่มีจะไปตองอ่ะคุณ
เขี่ยออกบ่กาดการเมียนเนาะ
เห็นเป็นห้องไว้
จูดจังเมื่อ
บ่ให้มันต่อหักกัน ตัดเอาผีด้วยเนาะ
รัดมาผิดแล้ว
อ๋อผมได้เห็นอันนั้น เดี๋ยวสิ
ผิดแล้วเอาเขาซะพี่ เขาซะพี่ก็ได้นั่นแหละ
มันสิโค้งระหว่างนี่
ของก็ไปหอดหาจะงอขึ้นสั่งว่ามันขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย
อยู่นอกบ่ต้นอัน
อยากอยู่ในแล้ว
ตัดมานี่
น้ำ
บ่ตามีปลานี่
มาปลาก็ได้น้องก็เจ้า
น้องไผน้องหวย น้ำใสขนาดเนาะ
เออนี่ได้ลูกหล่ะ ลูกหล่ะมาหอดพี่ได้ลูกหล่ะหอดพี่จังเอาขึ้นพี่
น้ำใสอีหลีรอนี่ ตาอาบกระโดด ก็ว่าเจ้าอานะนี่เด้
น้ำ ในกระตาสักผ้าเขาเจ้าก็มี
นั่นน่ะนะครับยังเขาก็มี มันก็ไล่ลงกับเก่าแล้วคะแนน
อาบน้ำน้องเก่าแล้ว
ใสเนาะ บ่นี่นะ
เอาไผเสียไผผูกหนังกระหวย น้ำมันเสาะเข้ามา
ถึงที่ มันแดงหน่อยก็บักแล้ว
บักแล้วถอยสั่ง
ตัวใหญ่เนาะ
พันออก
น้ำเลย
บ่แม่น
ตอนนี้หนูด้วย นี่อยู่เลยหนู
หมวมันก็มีแล้วตือปลาน้ำสิบ่มี
น้องมาออกว่าอย่างนี้นะ
เอาเตย เอาเตยเหงาบักใหญ่นึง แผ่ไว้อย่าลิ พันจนจำเลยลุง พันหมักแหนงมานะ หมักแหนงมันป่ง
ผ้าบ่เขา
โอ้ยังว่าผ้ายิ้มก็ยังว่ะ ยิ้ม
ใช้สำหรับนี่นะ
จัก
แล้วตัดให้ดีกันที่ตัวน้อยนี่
ดึงออกมันงามน่ะดิ ทงขยะจากลูกหลาน
เป็นยัง มีวักอยู่บน
บัก เด้เครือทั้งหัวจ้ะนะ สิทธิ์ได้ไหมเออ
มาสมรบมั้ย
โอ้พันเครือจักบาท10 บาท
อ๋อมันก็ผ่านี่ มันก็เขาเชิงหลอกแถวกันแล้วซ่า ผ่ากันได้บ้านนี้
นี่แหละไปนี่แหละ
ฮะ
นี่แหละนี่เขาป่านี่
แล้วเอาตามทางไปเลย
บ่เด้วเสิงไปนี่ลูกเอาห่างกับอัน นั่น
ใส่ตาขึ้นนะ ใส่มีเรียบร้อยแล้วเลย
มันจะใส่หรือเปล่าลูกหลาน
เขาใส่อยู่มีบุหรี่
ในทางนี่แหละ
นี่ เดี๋ยวสมุดมานี่ โอ้
แต่ทางริมๆทางริมๆไปนี่แหละ
มาฮอดนี่ก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เลยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแมนแน่เด้อพี่น้องเด้อ FC ทุกคน ขอขอบมกขอบใจหลายๆ ที่ติดตามช่องบ่าวแมนมาตลอด ขอให้สุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮง สบายดีพี่น้อง